ครับว่ายังไงครับ
ผมชื่อนพสิทธิ์ธนสินเรืองระวีนะครับเป็นเจ้าของสวนแปลงนี้ครับ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อนพครับ
ในฐานะ brand ambassador ครับมีอะไรอยากจะถามไหมครับเรียนเชิญครับ
ค่ะสวัสดีพี่นัทอีกครั้งหนึ่งนะคะเอาพี่นพพี่นพอยากจะสอบถามกับพี่พี่นพอะค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคู่หูมหัศจรรย์ของ
ครับสวัสดีครับ ครับ
World Class ของเราเนี่ยนะคะมีมากว่า แปดเก้า ปีแล้ว
ครับ
แล้วก็อยากจะถามว่าพี่เนี่ยมาใช้ได้เมื่อกี่ปีนี้อะคะ
อ๋อ ต้นปีหกเจ็ดครับ
ใช้ตอนปีหกเจ็ดนั่นพี่นัทใช้ยังไงครับ
ก็ใช้กับทุเรียนเล็กแล้วก็ใช้กับลำไยครับ
อ๋อเอามาใช้กับทุเรียนด้วย
เป็นส่วนใหญ่ ครับ
ใช้ลำไยด้วย
ครับ
ตอนที่เรามาใช้กับลำไยเนี่ยวันนี้เรามาที่สวนลำไยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วพี่นัทตอนที่เราเอามาใช้ครั้งแรกนั้นเรามาดูแลอย่างไรครับ
ก็ใช้ตั้งแต่ทำใบจนกระทั่งออกดอกแล้วก็บำรุงลูกมาเรื่อยๆครับ
จนถึงวันนี้
ครับ จนถึงวันนี้ครับ
แล้วตอนที่ปีก่อนนะเราใช้อะไรในการดูแลรักษาลำไยของเราปีก่อนหน้าที่จะเจอ็คู่หู
ก ยาทั่วไปครับในท้องตลาด
มันเห็นความแตกต่างยังไงบ้างครับ
ก็ผมว่าดีนะ ตัวนี้ตัวใหม่ นวัตกรรมใหม่ ก็เมื่อก่อนก็ใช้ตัวเดิมอยู่ก็ดีโอเคตอบรับดี
ครับ
แต่ตัวนี้เห็นผลเร็ว
ไอ้ตัวนี้เรานำมาใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เดือนที่แล้วครับ
เดือนธันวาคม
อ่าครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับเพิ่งเริ่มใช้
พี่นัทครับเราได้ใช้ตอนนี้เราเอามาบำรุงอะไรครับ
ตอนนี้ก็บำรุงลูกครับ
เห็นอะไรตอนเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ธันวานะใช้ไปกี่ครั้งกี่รอบยังไงครับ
อืม ตอนนี้ก็สามสี่รอบแล้วครับ สี่รอบนี้ก็ฉีดมาก็เห็นผลดีครับ
สามสี่รอบ
ลำไยเปลือกหนาจากใบเหลืองๆนี่ก็ฉีดไปนี่ใบจะเขียวเข้ม แล้วก็ค่อนข้างจะไม่แตก แปลงที่ผมเก็บไปแล้วก็ผมก็ใช้มาแล้ว ก็โอเคนะครับ ยืดอายุได้ ผิวสีจะเหลืองพอใกล้ๆเก็บอะครับ
ลำ อันนี้ก็หมายความว่าปกติเนี่ยลำไยเนี่ยมีระยะเวลาตั้งแต่ออกดอกจนถึงเก็บเกี่ยวเนี่ยมันมีอายุกี่เดือนกี่วันกันครับ
ถ้าเป็นหน้าฝนนะ หน้าฝนก็หกเดือนครึ่ง
หกเดือนครึ่ง
หกเดือนครึ่ง
ครับ ถ้าเป็นหน้าแล้งเนี่ยที่จะเก็บนี่ก็ประมาณเจ็ดเดือน แต่ยาของเรามันยืดอายุไปได้เจ็ดเดือนครึ่งเลย
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
คำว่าการยืดอายุเนี่ยมันมีผลดีผลเสียอย่างไรครับ
คือยืดอายุเนี่ยบางทีเรารอลงอ่ะลงไม่มาเก็บ ถ้าเป็นทั่วไปก็จะแตกก็จะเป็นหัวลิงกินไม่ได้แต่ยาของเรานี่คือสามารถยืดหยุ่นได้อะยืดหยุ่นก็คือ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ไม่
แกะออกมาก็คือคงความหวานแล้วก็ไม่แตกไม่เสียหาย
ไม่เสียหาย
ครับ
อ๋อหมายความว่าเราก็ใช้พ่นมาโดยตลอดอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ครับ
ก็หมายความว่าระยะเวลาการพ่นเนี่ยเพื่อจะทำให้ยืดอายุเนี่ยมันเว้นช่วงยังไงครับ
สามารถ สามารถรอการเก็บเกี่ยว
รอ
เราก่อนเก็บ
ได้
ครับรอการ
เช่นว่าเราพ่นห้าวันต่อครั้งหรือว่าเราจะยังไงครับยืดยังไงครับ
ก็เจ็ดวันเจ็ดวันถึงสิบวันต่อครั้ง
ก็ช่วยยืดได้
ครับยืดได้ครับ
โอ้ตรงนี้สำคัญเลยนะครับต้องขีดเส้นใต้กันเลยทีเดียวว่ายืดไปแล้วความหวานไม่ลดยืดไปแล้วผิวยังสวยเหมือนเดิม
ครับ ครับ
และผลไม่เป็นหัวลิงนะครับทำให้ดูแล้วไม่น่ารับประทานถูกไหมครับ
น่ารับประทานครับ
แต่พอใช้ตัวนี้แล้วทำให้เห็นว่าทุกอย่างนั้นมันเหมาะสม
ครับ
ถึงแม้ยาวไปก็ยังทำให้ดูแล้วคนก็ยังอยากจะซื้อของเราอยู่ถูกไหมครับน้ำหนักก็ยังดีอยู่
ครับก็เก็บ ก็เก็บได้ครับ
เก็บได้เอาละครับในฐานะที่พี่นัทเป็นผู้ที่เรียกว่าเชี่ยวชาญเพราะยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาก็ใช้อะไรต่างๆมามากมายทั้งเคมีการดูแลบำรุงรักษาถูกไหมครับ
ครับ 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 ครับ
อยากรู้มากๆเลยค่ะ
ถามเองสิครับ
ครับ
ครับผม
ก็คือที่ผ่านมาเนี่ยโอเคแหละ ก็คือใช้หลาย ๆ อย่างมารวมถึงเคมีด้วย พอมาเจอผลิตภัณฑ์นะคะ
ครับ
คู่มหัศจรรย์นะคะของ World Class ของเรานะคะ ซึ่งเป็นสูตรใหม่ด้วย
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะ ผลลัพธ์ที่ได้รู้สึกประทับใจมากแค่ไหนอธิบายได้เลยค่ะ
ครับ
ครับ ผมก็ทดลองเป็นคนที่ทดลองอยู่แล้ว ตัวไหนดีก็จะทำการทดลองเสมอเราเป็น
ค่ะ ค่ะ
ชาวสวนเนาะเราทำสวนเราก็ต้องการสิ่งดีๆ ฉีดแล้วก็คือให้ได้ผลผลิตดีแล้วก็ต้นไม้เราดีเราสวย
ครับ
ใบสวย ใบงามใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ทดลองมาเยอะเรื่องเคมี แต่มาเจอตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะ
อืม
ก็จะใช้ตลอดไปอะครับ
โอ้โฮเป็นคำยืนยัน
ครับ
ครับ
ครับครับ
ค่ะ
อย่าเพิ่งยืนยันครับ เพราะว่า <laughs> ต้องบอกด้วยครับ เพราะมันมีวิธีใช้ด้วยครับว่าการใช้อะเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องลำบากนะครับในการที่ต้องใช้ทั้ง
ครับ
อ๋อใช
สารกำจัดแมลง
่
สารกำจัดเชื้อลงเชื้อราอะไรต่างๆ
ครับ อื
ที่ทั้งเป็นเชื้อโรคด้วยถูกไหมครับ
ม
ของเราเนี่ยนะครับตอนนี้มันเป็นไคโตซานชนิดผงด้วยถูกไหมครับ แล้วก็ที่สำคัญมันสามารถรวมกับพวกเคมีต่างๆได้ไหมครับ อย่างไรพี่ณอธิบายโดยละเอียดนะครับ
ก็ได้นะครับ ก็คือการฉีดอย่างสมมติเราฉีดอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งหรือสิบวันครั้ง เราก็มาดูก่อนครับว่ามีหนอนไหมมีเชื้อราไหม คือถ้ามีเราก็ใส่ลดลงมาครึ่งนึงครับ อย่างเคยใส่หนึ่งลิตร เราก็ลดลงมาครึ่งลิตร
อืม
อย่างเชื้อราเคยใส่หนึ่งโล เราก็ลดลงมาครึ่งกิโล คือเราไม่ต้องใส่ทุกรอบครับ เราเว้นรอบ
แต่สามารถผสมลงไปใน
ผสมในนี้ได้เลยครับ
คู่หูได้เลย นะครับแล้ว
ก็คนก็เข้ากันดี
ดีไหมฮะ
ดีครับ
ละลายไว
ละลายเร็วด้วยครับ
อืม
สามารถใช้สะดวกไหมครับ
สะดวกครับไม่ต้องยกหนัก ฉีกซองก็ใส่ถังเลย
<laughs> เห็นพี่นัทบอกว่าบางทีเนี่ยถ้าเราจะส่งไปให้เพื่อนบ้านต่างประเทศอะไรต่างๆเนี่ย
อืม โอ้ง่ายเลยครับ
ใช่ไหมครับ
ครับขนส่งง่ายมาก
ขนส่งง่ายเพราะว่าชนิดน้ำก็จะลำบากหน่อยการเดินทางเขาน้ำหนักต่างๆถูกไหมครับ
ครับ ครับครับ ครับใช่
จำนวนมากแต่ว่าได้จำนวนขวดน้อย
ครับ
อย่างซองนี่สบายเลยก็ถือว่าพลังใจของนักการเกษตรครับโดยเฉพาะผู้ที่ปลูกลำไยนะครับแล้วก็มองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องมือในการประกอบสัมมาอาชีวะที่ท่านตั้งใจอยากให้มันมีผลผลิตที่มั่นใจว่าเป็นอินทรีย์
ตอนนี้นะคะ นอกจากสินค้าคู่นี้นะคะ ที่ติดตลาดอยู่ในกระแสของเกษตรกรในการทำการเกษตรมาตลอดนะคะ ยังมีอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือปุ๋ยหญิงเกษตร ได้ลองใช้หรือยังคะ
อืม อ๋อยังเลยครับ ยังไม่ได้ลองเลยครับ
นี่ถ้ามีคู่นี้แล้วก็มีปุ๋ยหญิงเกษตรนะคะ รวมกันเป็นสามเกลอเวิลด์แพลนท์จาก World Class นะคะ รับรองว่าที่มันดีอยู่แล้ว มันจะต้องดียิ่งขึ้นแน่นอนค่ะ ฝากเอาไว้ด้วยนะคะอืม
ครับ ครับ ครับ
โอกาสนี้ครับพี่นัทครับช่วยขีดเส้นใต้ของความรู้สึกกับสามเกลอเวอร์แพนนะครับนวัตกรรมใหม่ให้กับพี่น้องเพื่อความมั่นใจทั่วประเทศและต่างประเทศที่จะมีโอกาสได้มาใช้ผลิตภัณฑ์นี้ครับเรียนเชิญพี่นัทครับ
ครับก็ผมว่าดีนะครับ ประหยัดต้นทุนด้วยครับ ราคาก็ไม่สูงเกินไป แล้วตอนนี้เราหันมาใช้อินทรีย์ มันก็จะดีกับผู้บริโภคแล้วต้นทุนก็ประหยัด
ครับ
ตอนนี้ราคาลำไยก็ไม่ค่อยดี คือลำไยเนี่ยจริงๆเราฉีดถังนึงกันก็ สองพัน กว่า สามพัน กว่า แต่มาเจอ ตัวนี้ก็จะลดต้นทุนลงมาเยอะครับ ประหยัด เยอะครับเบอร์แพนนะครับ
World Plant World Plant
ก็คงจะใช้ต่อไปแล้วก็บอกบอกเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ถ้าเจอผม ผมบอกว่าใช้เลยครับ ประหยัดต้นทุนและผลผลิตดีผิวสวยครับ แล้วไม่แตกด้วยครับ
โอ้โหครับสุดยอดจริงนะครับคำว่าลดต้นทุนมหาศาลเลยครับถือว่าไม่ใช่เรื่องปกติของคนทั่วไปเพราะต้นทุนนี้มันคือเกษตรกรได้กำไรเพิ่มขึ้น
ครับ ครับ ครับ
ถูกไหมครับพลังใจของนักการเกษตรก็จะอยู่อย่างที่เรียกกันว่ายืนหยัดอย่างยั่งยืนพลังใจตรงนี้ครับถือว่าพี่น้องทั้งประเทศไทยทั้งพี่น้องรอบข้างนะครับต่างประเทศก็จะได้มีโอกาสใช้สิ่งดีๆเหล่านี้วันนี้เราทั้งสามนะครับโดยเฉพาะ
ครับถูกครับ ครับ
brand ambassador และเจ้าของสวนแห่งนี้ครับก็มีความตั้งใจอยากให้ทุกคนเห็นว่าลำไยพันธุ์อีดอสวยได้นะครับงามได้พร้อมกับสามเกลอเวอร์แพนนะครับ
ตอนนี้ต้องระมัดระวังมากๆนะคะ เพราะว่าด้วยความมั่นคงของสินค้าของเราไม่ว่าจะเป็นคู่หูมหัศจรรย์หรือว่าจะเป็นสามเกลอเวิลด์แพลนท์จากบริษัท World Class Innovation นะคะ ใช้ดีแล้วก็เห็นผลไวลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มกำไรได้จริง ตอนนี้นะคะมักจะมีสินค้าลอกเลียนแบบ หรือว่าของปลอม ของจริงของแท้นะคะ ต้องมีหญิงทิติการการันตี และที่สำคัญนะคะ จะต้องมีโลโก้แบบนี้ค่ะ ตราหญิงเกษตรเท่านั้น เพราะฉะนั้นค่ะก่อนที่จะซื้อนะคะ ควรที่จะปรึกษาหรือว่าเลือกดูดีๆนะคะ ซื้อกับคนที่คุณไว้ใจได้นะคะ ถ้าเห็นหน้าพวกเรานะคะ ทั้งหญิงทิติการและมิสเตอร์เกษตรนะคะ รับรองว่าเป็นของแท้แน่นอนค่ะ
เห็นใจเกษตรกรนะครับอย่าทำร้ายจิตใจเขาเลยอย่าทำร้ายรายได้เขาเลยครับเพราะนี่คือของจริงย่อมเป็นของแท้นะครับวันนี้เราทั้งสามขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับกับความสวยงามของการเกษตรและความยั่งยืนครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ